สวัสดีครับวันนี้ เช้าวันอาทิตย์นะครับ เรามาอยู่กันที่ ตลาด เช้าที่โตนดด้วนนะครับนี่เลยข้างหลังครับ ก็จะ มาหานม กินกันนะครับ แล้วก็ซื้อของไปทำกับข้าวกันเมื่อเช้าครับ แล้วว่าที่นี่ยังอะไรอยู่บ้างครับ ช่วงนี้ก็ ใกล้เดือน10ด้วยครับ ก็จะมีนมลา นมหองนมอะไรที่ ใช้เดือน10เยอะนะครับ ว่ากันว่า ถ้าอยากกินนมดวง
เอานมไปกิน
ต้องซื้อที่โนดด้วน เดี๋ยวไปเลยตานูนครับว่าเป็นอะไรนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังมีของขายนะครับ เป็นพวกผลไม้ นะครับ อ๋อตอนนี้จะเป็นปลาตั้งโกนะครับ อันนี้ปกติขายอยู่ที่ไหนครับนี่
ขายทุกวันร้านโนดค่ะ
อ๋อร้านโดด
ในร้านโนดขายทุกวันเลย
อืม เดี๋ยวเรา จะไป ซื้อหมูสักนิดนะครับวันนี้ เอาไปต้มนะครับ เอา
ผสมได้หมู
ไอ้นี่กับไอ้นี่ก็ได้ครับ
ตามจานกับตับ
ครับ นี่ก็มีครับปลาแห้งครับ ปลาแห้งก็เป็นปลานิลปลาจับเป็นโอโมงนะครับ นี่ ขายกันแบบ บานๆเลยนะครับ
คนทางเนี่ย ได้นอกโลกนอกโลกไม่แต่เดียวกันได้ไหม
ได้ครับหมดเด้งเดียวกันได้ไหม <laughs>
จะซื้อปลาเลยเดียวกัน
นะครับ
ไม่เดี๋ยวกว่าไปคนหนึ่งไปบ้านคนบ้าน
อ๋อไม่ครับ นี่ขายที่ไหนปกติครับ ปกติขายที่ไหน
ก็ทำได้ตามนัดแล้วก็ลาดที่บ้าน
อ๋อบ้านอยู่ไหนนี่
อยู่โคกโนดค่ะ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวปลาเกียว
นะ
ดูมัน
พอพูดถึงตลาดโตนดด้วนแห่งนี้นะครับ ทุกคนที่มาที่นี่เขาก็จะมี มาตรการเข้มงวดกันเลยนะครับ เรื่องของการใส่แมสแล้วก็ร้าน ทุกร้านนะครับ ก็จะมีการป้องกันด้วยนะครับ พอเช้าๆวันนี้ก็ มาซื้อของกันที่ร้านโตนดด้วนนะครับ แล้วก็จะไปทำกับข้าวกันสำหรับใครที่ ชอบบรรยากาศลาดบานๆนะครับก็มากันได้นะตลาดโตนดด้วน ทุกวัน อาทิตย์หัวเช้านะครับ